อืม มาเด้อจ้ากินข้าว วันนี้ค่ะ เสนอเมนูง่ายๆ ไก่ต้มน้ำปลาแถแดน เห็นบ่น้อ ทำเองเมื่อเช้านะคะ แซ่บ กินคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว เผ็ดๆ สุ่มๆ หัดทำเองครั้งแรกค่ะ ก็เลยลองทำไป สองน่องดูก่อน สองสะโพก ถ้าแซ่บเราจะเฮ็ดใหม่อีก อืม แซ่บอยู่ เป็นอย่างลูก หืม กาแฟหนูเป็นอะไร ขอบคุณอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ทำให้เรา อยากรู้อะไรก็ได้รู้ อืม แบบ ต้องกินกับมือ อืม แบบ ไก่ต้มน้ำปลายังแซ่บเลยแม่ คืออยู่ ก็คือจะโตตอนแก๊สเบิร์ดนี่แหละ <laughs> อุ้ยอร่อยจังเลย ก็คิดว่าตัวเองจะเฮ็ดแซ่บในขนาดนี้ ชิมน้ำก่อน อืม น้ำก็พอดีบ่เค็ม ใส่ขิงด้วยนะคะ ขิงนี่เป็นขิงอ่อนนะ กินได้เลย อ้าย อร่อย ทำไมฉันทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้เนี่ย สะออนเจ้าของ <laughs> พอมีผู้ใดชม ชมเองก็ได้ว่า อืม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ คิดว่าน่าจะได้ทำกินเรื่อยๆ แซ่บ ว้าย กระเด็น น้ำจ่วยเลย พริกกับกระเทียมไปเยอะๆ อืม โอเค บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ เจอกัน ใหม่เมนูหน้า มาลุ้นว่าเราจะทำอะไรกิน บ๊ายบาย